cái lăng kê được ai à, này, Mì... à, này. Không, ô, đây đi. mày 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 đi, mày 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 con mày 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 ừ mà <laughs>

ไปได้ไหมวะเปได้เปได้แต่เงี้ยเปิก่อนมันมันหยับงอดตั้งเลยงอดอยู่ไหนเนี่ยเรียกเปิดตัวไปไม่มันเปิดได้สิงอดอยู่ไหนอ่ะไม่รู้ดูนี่อยู่อ๋อเนี่ยนอนนี่อ๋อมันต้องเปิดนี่มันไม่อ่ะนี่เป็นเรียนจะไม่รู้

Okay,